ติดแบล็คลิสต์บูโรแท็กซิ่ง พี่เสือสามารถทำให้คุณออกรถได้ นะครับ ใครที่ดูอยู่แท็กเพื่อนแท็กฝูงกดไลค์กดแชร์ โดยด่วนนะครับ เดี๋ยวมีเงื่อนไขยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอันดับแรกเลยเอาเอาติดแท็กซิ่งก่อนนะครับคนติดแท็กซิ่งติดแท็กซิ่งมีติดอะไรบ้างติดแท็กซิ่งคืออะไรก่อนหนึ่ง เราไปยื่น สินเชื่อบัตรเครดิตรถบ้านนับอย่างละหนึ่งนับอย่างละหนึ่งคิดง่ายๆเลยยื่นบ้านสมมติเรายื่นบ้านห้าธนาคารเท่ากับห้ายื่นรถหนึ่งเท่ากับหนึ่งรวมเป็นหกถ้ายื่นบัตรบัตรเครดิตอีกสิบรวมเป็นสิบหกอันนี้เขาเรียกแท็กซิ่ง บางคนบอกบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าว่าตัวเองมีแท็กซิ่งเนื่องจากว่า เราออนไลน์ไปขอ ไปขอวงเงินสินเชื่อผ่านออนไลน์เช่นธนาคารสีเขียวและธนาคารสีเหลือง เราสมมุติให้ฟังเรื่องจริงทั้งนั้นแหละพวกนี้ครับ เขาเรียกว่าหนึ่งแท็กซิ่ง แล้วเวลาคุณติดหนึ่งแท็กซิ่งเนี่ยครับเวลาเอาจะมาออกรถเนี่ยครับ ธนาคาร ออกยาก ออกยากมาก ออกยากมากเลย ขึ้นอยู่กับอาชีพขึ้นอยู่กับเครดิตขึ้นอยู่กับเงื่อนไขลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันที่จะต้องโดนหลักๆเลยคือโดนปรับดาวแน่นอนโดนปรับดาวแน่นอนโดนปรับดาวแน่นะครับเดี๋ยวบางคนถึงอาจขนาดที่ว่าไม่สามารถกู้สินเชื่อได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่ติดแท็กซิ่งนะครับผม ผมขายรถเนาะผมก็ทำออกได้เยอะนะครับคนติดแท็กซิ่งนะครับแต่ว่าถ้าติดมากเกินไปมันก็ออกไม่ได้จริงๆนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดติดสักหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งอันสองอันอย่างเงี้ยครับผมผมก็พอได้ถ้าไม่เคยติดแท็กซิ่งรถยนต์อย่างเงี้ยไม่เคยกู้รถยนต์ที่ไหนมาเลยผมก็ทำให้ผ่านได้แต่เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าดูแล้วคุณจะออกรถคุณจะออกรถมือสอง นะครับ คุณมาหาผมก่อนอย่าเพิ่งไปกู้อะไร คุณได้รถแน่นอน นะครับส่วนคนติดแบ็คลิสต์บูโรนะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหมได้ ใครบอกไม่ได้ผมเถียงคอเป็นเอ็นเลย ติดแบ็คลิสต์ออกได้ยังไงหนึ่งซื้อสด ซื้อสดเลย ซื้อสดสอง หาคนอื่นมากู้แทน ธนาคารดูอยู่ขอประทานอภัยด้วยครับ <laughs> แต่จะไปบอกธนาคารก็หาคนมากู้แทนหาพี่หาน้องหาอะไรมากู้แทนนะครับส่วน อีกกรณีหนึ่งคือ คนที่ปิดไปแล้ว เกินหกเดือนนะครับปิดปิดปิดบัตรเครดิตไปแล้วเกินหกเดือนหรือถึงหนึ่งปีแล้วนะครับ เราก็สามารถกู้ได้แต่อาจจะต้องมีเงื่อนไขนิดนึงต้องเข้าใจนะคือเราเคยติดแบล็คลิสต์มาก่อน เหมือนเราเด็กเราเราไม่ขาวใส นะครับเงื่อนไขที่เราจะได้มันไม่เหมือนกับเงื่อนไขที่ที่คนอื่นได้รับหรอกเพราะฉะนั้นผมต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่เคยมีแผล เชื่อผมเถอะออกรถได้ดีตายแล้วครับผมนะครับส่วน เจ้าพ่อค้ำ ติดแบล็คลิสต์ค้ำประกันเจ้าพ่อค้ำประกันมาเดี๋ยวพี่ค้ำให้มาเดี๋ยวพี่ค้ำให้แฟนเก่าเดี๋ยวค้ำให้แม่เดี๋ยวค้ำให้ญาติเดี๋ยวค้ำให้ค้ำให้เต็มไปหมด ใครที่ติดค้ำประกัน นะครับใครที่ติดค้ำประกันนะไม่ว่าธนาคารไหนก็แล้วแต่โทรหาผมนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวนะครับคนสำหรับคนติดค้ำประกันนะ เราก็เดี๋ยวเรียกให้ได้เดี๋ยวโทรหาผู้บริหารให้ได้แต่ก็ไม่รับปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าถ้าพี่ติดค้ำประกันถ้าพี่ผมช่วยพี่แล้วพี่ต้องเอาผมนะไม่ใช่เล่นตัวนะเอออย่าเล่นตัว อย่าเล่นตัวเราติดติดแบล็คลิสต์อะเพราะว่าเวลาผมผมไปทำผมไปขอเขามาผมไปขอผู้บริหารมาว่าช่วยหน่อยได้ไหมแต่ผมพอไปขอผู้พี่ไม่เอาผมเงี้ยมันก็ไม่ได้นะถูกไหมครับถ้าเกิดติดแบล็คลิสต์นะแต่ต้องแจ้งด้วยนะครับว่าติดติดค้ำ ธนาคารไหนมาเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้นะเดี๋ยวเคลียร์กับผู้บริหารให้ส่วนตรงนี้นะครับก็ นะครับถ้าเกิดใครอยากได้รถยนต์สักหนึ่งคันนะครับไม่ว่าคุณจะติดแบ็คแท็กซิ่งบูโรแบ็คลิสต์อะไรพวกนี้ก็ออกรถได้อย่างที่ผมแจ้งฟรีค่าจัดสำหรับร้านผมนะครับเราจำหน่ายรถยนต์กว่าร้อยคันนะครับโปรโมชั่นเราดีมากเลยนะครับดีที่สุดในประเทศไทยฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องนะครับแต่ถ้าเกิดพี่ติดเงื่อนไขพวกนี้ก็อาจจะต้องมีนิดอ่ะมีดาวมีมีอะไรนิดหน่อยไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสมากนะครับก็ต้องมีเนื้อตัวเราไม่สวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ เราก็ยังมี warranty ให้นะครับหลังการขายสองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทุกคันในร้านถ้าคุณอยากได้คันไหนการันตีรถที่ได้ไปไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนผมจะบอกงี้ว่าคนที่เคยติดลักษณะหรือไม่ว่าจะติดแบ็คลิสต์ติดแท็กซิ่งหรือติดอะไรต่างๆเคยมีล่าช้ามาก่อนนี่ยังไม่ลงรายล่าช้านะยังไม่ลงล่าช้านะคนที่เคยมีพวกเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนผมแนะนำถ้าคุณออกรถได้คุณต้องรีบออก เราต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้ขาวใส สถานการณ์เปลี่ยนทุกเดือนเดือนต่อเดือนในการจัดรถไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจอยากได้รถยนต์สักหนึ่งคันนะครับนะครับคิดถึงผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถ ไว้ใจพี่เสือครับ